สวัสดีครับพบกับ Magic Bear Academy นะครับผม EP นี้เป็นพี่หมีรีวิวไพ่นะครับสำหรับที่พี่หมีจะหยิบมารีวิวในวันนี้นะครับเป็น น่าจะพี่หมีเห็นในคอมเมนต์น้องๆขอมานะว่าอยากเห็นรีวิวสำรับนี้นะครับผมถ้าผิดต้องขออภัยนะแต่คิดว่าน่าใช่นะนั่นก็คือ Bicycle Hardwired นะครับผมตัวนี้นะ Hardwire นะ Hardwire Hardwired ไม่รู้นะตัวนี้ นี่นะครับผมหน้ากล่องก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้เลย ตัวนี้จะไม่ได้พิมพ์นูนนะ จากที่หมีจับนะผมแต่จะพิมพ์เน้นเป็นเหมือนแบบฟอยล์สีๆนิดนึงนะครับผม ในซีรีส์ Cyberpunk เนี่ยมันจะมี 3 เวอร์ชันนะน้องไอ้นี่คือเวอร์ชันที่ 2 นะ อีกเวอร์ชันนึงก็คือ Cybernetic ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วหน้ากล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับผมด้านข้างครับก็จะเขียนเป็น The United States of Playing Card Company นะครับ อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็น Air Cushion Finish เหมือนเดิมนะครับผมด้านล่างก็ยังคงเป็นสกรีนแบบเดิมทุกอย่างหมดเลย ส่วนด้านหลังครับนี่ก็จะเป็นลายลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นแบบแนวอวกาศอวกาศนิดนึงนะ และที่สำคัญสำหรับนี้ยังไม่ได้แกะนะครับผม เพราะงั้นแกะพร้อมๆกันเลยน้องๆ นี่นะพี่หมีขออนุญาตนะ ปึ๊บ ใช้ วิธีการแกะไพ่ก่อนนะครับผมชึบ โอเค เดี๋ยวต้องใช้ตัวช่วยต้องเบิกตัวช่วยก่อนนะ นี่คือตัวช่วยนะผม คัดไปเลยทีเดียวชึบโอเค เรียบร้อยนะครับมา ดูด้านในกันตรงลิ้นกล่องนะครับผมดีไซน์ Bicycle ช่วงนี้เนี่ยหลังๆเนี่ยก็คือจะเป็นดีไซน์โค้งตามวงรีขอบกล่องแบบนี้ไปเลยนะครับผมอ่ะดูด้านในกัน นี่แกะพร้อมกันเลยนะ ชึบด้านในนะครับผมเดี๋ยวพี่หมีดูก่อนนะขอดูก่อนอ๋ออันนี้น่าจะเป็นโอเค โฆษณากับโจ๊กเกอร์นะครับผมอ่ะดูโจ๊กเกอร์ก่อน โจ๊กเกอร์นะครับผมทั้ง2ตัวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยคนละสีซึ่งน้องๆสามารถเล่นเป็น color change ได้นะครับผมก็ เป็นสีเขาเล่นเป็นสีชมพูกับสีน้ำเงินนะครับผมสีออกฟ้าๆหน่อยนะก็สลับกันนะครับผมแบบนี้นี่โจ๊กเกอร์2ใบนะครับผมที่เป็นไพ่โฆษณานะผมใบนึงเป็นโฆษณาครับแบบนี้ ไอ้พวกใบพวกนี้แหละก็คือพี่หมีใช้ไว้เก็บไว้ใช้ตัดไพ่นะแบบกรีดกล่องเปิดกล่องอ่ะก็คือใบพวกนี้แหละ นะครับผมอีกหนึ่งใบนะครับผมเมื่อกี้น้องๆได้เห็นแบบแล้วตัวนี้ก็คือเป็นกิมมิคนะครับผม double back นะครับผมด้านนี้กับด้านนี้ ก็จะเป็นเหมือนกันนะครับผมอ่ะทีนี้มาดูด้านหน้ากับด้านหลังก่อนดูด้านหลังกันก่อนด้านหลังนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะไม่ได้พิมพ์ไพ่แบบเป็นเขาเรียกว่า ไม่ได้พิมพ์แบบมีขอบนะก็คือจะเต็มแบบเต็มขอบไปเลยเพราะงั้นการที่พิมพ์เต็มขอบแบบนี้เนี่ยเวลาที่เราเล่นกล double lift เนี่ยจะมีโอกาสที่จะเห็นความต่างของไพ่นิดนึงนะครับผมมันจะเห็นชัดเลยว่ามันจะมีใบหนึ่งหงายอยู่นะครับผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราเล่นเป็นกลที่ ไม่ใช่ double lift ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเราเล่นกลเป็นพวกประเภทแบบ ที่มันมีไพ่หงายหน้าอยู่ในกองตรงกลางกองใบเดียวอะไรแบบนี้ ไพ่ลักษณะที่ไม่มีขอบพวกนี้มันจะเล่นค่อนข้างยากนิดนึงนะครับผมอ่ะประมาณนี้ด้านหลังนะ ซึ่ง 2 ด้านเนี่ย ก็เป็น two way ปกตินะครับผมไม่ได้เป็น one way back นะ มา ดูด้านหน้ากัน ด้านหน้านะครับผมก็จะวาง layout ลักษณะแบบนี้เลย อันนี้ Ace โพดำนะครับผม hard wire ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ ไล่ไปเลยธรรมดานะครับผม2 3มันก็จะมีการเล่นลูกเล่นตรงนี้น้องๆที่ถ้าให้มีเห็นนะลูกเล่นก็คือตรงที่ขอบตรงเนี้ย ก็จะเป็นเหมือนแต่งให้เป็นอวกาศหนึ่งแล้วก็หน้าไพ่จะเป็นเน้นเป็นโทนสีดำนะครับผมถ้าใครสายที่ชอบหน้าไพ่สีดำเนี่ย ก็น่าชื่นชอบกันนะผมส่วนดอกโพธิ์ดำทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะเป็นลักษณะประมาณ เขาเรียกว่าเป็นดอกสีฟ้าแทนนะครับผมแล้วก็ถ้าสีแดงก็น่าจะเป็นสีชมพูนี่แบบนี้เลยนะครับผม Ace ข้าวหลามตัดนะครับผม Jumbo Index ก่อนให้ดู Jack Queen King ก่อน Jack Queen King ก็ยังคงวางลักษณะการออกแบบเนี่ยเป็นเหมือน standard ไพ่โป๊กเกอร์ทั่วไปนะผมแต่ ตัดให้มันเป็นลักษณะเป็นดูแบบ ทหารกับพระราชินีพระราชาเนี่ยให้ดูเป็นแบบดูอวกาศอวกาศนิดนึงนะผมแล้วก็จะมีดอกไพ่ตรงกลางเหมือนเป็นหัวใจ เหมือนเป็นหัวใจของไพ่นะตรงนี้เป็นโพดำนะครับผมซึ่งทุกใบได้เหมือนกันแล้วก็ Ace น่าจะเป็น Jumbo Index หมดเลยนะเป็นตัวใหญ่นี่ตรงกลางเห็นไหมตรงกลาง Jack Queen King ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นข้าวหลามนะครับผม เหมือนกันเลย Queen King นะผมอันนี้เหมือนกันตรงกลางก็จะเป็นดอกจิกตามดอกไพ่นะครับผม ซื้อเอดอกจิกก็จะเป็น Jumbo Index เหมือนกัน Jumbo Index เนี่ยสมมติถ้าน้องคนไหนเผื่อเพิ่งมาวงการสะสมไพ่ Jumbo Index ก็คือ Index ตัวนี้มันคือเลข Index ตรงดอกไพ่เนี่ยที่อยู่ตรงนี้นะผม Jumbo คือตรงนี้มันทำให้มันใหญ่ขึ้นเลยนะ King Queen ประมาณนี้นะครับผมเที่ยวนี้เดี๋ยวมาดูความแข็งกับความลื่นก่อนนะครับผมความลื่นเนี่ยก็คือ ลื่นนะถ้าในธรรมดาปกตินะผมเป็นไพ่ air cushion อยู่แล้วนะผมก็ลื่นปกติอยู่แล้วนะผมส่วนความแข็งของไพ่นะเดี๋ยวมีขออนุญาต จับสักนิดนึงนะผมความแข็งของไพ่เนี่ยก็ยังคงเป็น standard Bicycle เหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้มีความรู้สึกว่าแข็งกว่าหรืออ่อนกว่าอะไรนะครับผม ก็ปกติแต่มีความรู้สึกนิดนึงนะอันนี้ความรู้สึกที่มีนิดนึงนะว่าแค่รู้สึกว่า มันแข็งกว่า Bicycle Standard แต่ก็จะอยู่ ในเกรดที่เป็น ประเภทไพ่หน้าดำนะผมถ้าน้องคนไหนเคยมีไพ่หน้าดำเนี่ยก็จะเป็นอารมณ์แข็งพอๆกับ Black Tiger หรือ Tragic Royalty ประมาณนั้นนะครับผมก็ EP นี้สำหรับตัว Bicycle Cyberpunk Hardwire ดิต้องหา Hardwire นะผมก็ประมาณนี้นะครับผมถ้าใครชอบการรีวิวของพี่หมีแบบนี้นะครับอย่าลืมนะฝากกดไลค์กดติดตามไว้ให้พี่หมีด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้พี่หมีมีฟังก์ชันใหม่นะคือ Super Thanks นะผม ซึ่งถ้าน้องชอบคลิปไหนของพี่หมีเนี่ยก็สามารถกด Super Thanks เนี่ยเป็นกำลังใจให้พี่หมีได้นะครับผมแล้วก็สำหรับ EP นี้นะครับผม ฝึกกดไงเยอะนะจ๊ะไปแล้วนะครับบ๊ายบายฝากกด Subscribe นะครับ